สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดูพายุที่ประเทศซูดานใต้นะครับ ก่อนที่ฝนจะตกนั้น ก็จะมีพายุมาแต่ละครั้งก็แรงมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าพายุที่นี่แรงขนาดไหนนะครับ นี่คือเต็นท์ของประเทศเนปาลนะครับ ทหารเนปาลนะครับ ดูครับ เกือบจะพังนะครับ เพราะว่าลมที่นี่แรงมากนะครับ ดูสิครับ ฝุ่น ของเรายังแข็งแรงอยู่นะครับ สุดท้ายฝนก็ตกจนได้นะครับ นี่ก็คือสภาพในเต็นท์นะครับ ระหว่างที่ข้างนอกนั้นฝนตกแรง ก็จะมีน้ำรั่วบ้างเป็นบางจุดนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ สามารถนอนได้ครับ นี่ฝนตกข้างนอกนะครับ
เอาปล่อยกูเนาะ
และนี่ก็คือสภาพในตอนเช้านะครับ ก็จะมีฝนตกปรอยๆ บ้างนะครับ น้ำก็จะขังเป็นบางแห่งนะครับ
จม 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 บูทเนี่ย บูท
บูทเหรอ
บูท
นี่เหลือแค่ 700 ตัวสุดท้ายในโลกนะ